สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ของบ้านเราแล้วแต่ทำไมคนทำงานเขาถึงได้เงินเดือนน้อยจังครับพี่ซาน
มันเป็นตามเรทค่าแรงนะค่าแรงขั้นต่ำของบ้านเราอะ
แล้วทำไมเราถึงจ่ายเงินเดือนพนักงานคนละ50,000ไม่ได้
ถ้าจ่าย50,000นะรับรองว่าเจ๊งเลย
เจ๊งเลยอะ
เจ๊ง
30,000ก็ได้อะ
เจ๊งไง
งั้นเราจะจ่ายพนักงานหน้าร้านเงินเดือน30,000ได้ยังไง
สมมตินะ
คนผมไม่คิดว่าคลิปล่าสุดอะมันจะเป็นดราม่าในขนาดนี้นะครับผมคิดว่าทุกคนกำลังเข้าใจสิ่งที่เราตั้งใจจะสื่อสารผิดวันนี้เราก็เลยจะมา
อธิบายเพิ่มเติม
ขออธิบายเพิ่มเติมนะครับจริงๆ point หลักสำคัญอะมันอยู่ที่2วิสุดท้ายก็คือการขึ้นค่าแรงแบบครบวงจรแต่ก่อนหน้าที่จะไปอธิบายสิ่งนั้นอะต้องบอกกันว่าหลายคนเข้าใจผิดว่าเราสองคนอะไม่สนับสนุนการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ
อืม จริงๆพวกเราอะเห็นด้วยมากๆกับการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเพราะทุกวันเนี้ยค่าครองชีพอะมันเกินค่าแรงขั้นต่ำไปมากๆแล้วเว้ยซึ่งเรากับกานต์อะก็จ่ายเงินเดือนพนักงานเกินค่าแรงขั้นต่ำ
มานานแล้ว
มานานมากแล้วไม่เคยจ่ายเท่าค่าแรงขั้นต่ำเลยเพราะเรารู้ว่ามันไม่พอกับการดำรงชีพของเขาจริงๆเว้ย
ซึ่งคลิปที่เราอัดเราอัดเมื่อประมาณ2เดือนที่แล้วซึ่งพรรคต่างๆเขายังไม่ได้ประกาศนโยบายอะไรออกมาเลย
แล้วเราไม่ได้ตั้งใจจะแขวะใครพรรคไหนคือเราไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นเลยเว้ยเพราะเราก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่สนับสนุนคนรุ่นใหม่อยากเห็นประเทศพัฒนาเหมือนกันเว้ย
ครับ เจตนาในคลิปนะคือเราจะบอกว่าเลือกตั้งครั้งเนี้ยเราอยากให้ทุกคนเลือกโดยดูกลยุทธ์ของเขาดู how to ของเขาเช่นจะปรับค่าแรงแล้วเขามีกลยุทธ์ยังไงเขาจะทำเมื่อไหร่แผนแก้เหลื่อมล้ำยังไงเขามีแผนแก้การผูกขาดยังไงแล้วเขาจะบริหารงานยังไงเราไม่อยากให้ทุกคนหลงกลกับนโยบายประชานิยมเราเลยพูดแบบนั้น
ใช่เพราะว่าสุดท้าย point มันก็คือ point เดิมก็คือถ้ารัฐบาลแก้ปัญหาไม่ครบวงจรมันก็จะเป็นปัญหาอยู่ดีถ้าอยู่ๆขึ้นแต่ค่าแรงแต่ไม่มีนโยบายสนับสนุนผู้ประกอบการรายย่อยให้เขาได้จ้างงานได้ใช่ไหมสุดท้ายเขาก็ต้องขึ้นราคาสินค้าแล้วทุกคนก็ต้องจ่ายค่าของแพงขึ้นประเด็นมันอยู่แค่ตรงนั้นจริงๆเราสองคนก็ขอโทษนะถ้าเกิดพูดไม่ละเอียดอธิบายไม่เคลียร์ทำให้ทุกคนเข้าใจผิดเพราะเรากับกานต์ไม่เคยกดค่าแรงพนักงานนะ
ใช่ครับความผิดของเราก็คือว่าเราทำสื่อมาหลายปีเนาะแต่เราอะดันไปเน้น point สำคัญอยู่ที่2วิสุดท้ายแล้วเราก็ถ่ายทอดมันออกมาได้ไม่ดีนะครับอันนี้ขอโทษจริงๆครับ
ใช่ ค่ะสุดท้ายนี้เราสองคนก็เฝ้ารอให้ประเทศไทยเจริญขึ้นคนไทยลืมตาอ้าปากได้มีเงินใช้ในกระเป๋ามากขึ้นต่างชาติมาลงทุนเศรษฐกิจดีขึ้นอยากให้คุณภาพชีวิตของเราเท่ากับต่างชาติเหมือนกัน ก็อย่าเข้าใจพวกเราผิดเลยนะคะเราอาจจะผิดพลาดเรื่องการสื่อสารก็เราก็ขอโทษด้วยนะคะทุกคน
เฮ้ยแต่ที่ไทยน่ารักมากเลยนะพนักงานที่ไทยอ่ะเซมาอึนอ่ะเราประทับใจมาก
แบบมันเป็นมาตรฐานของบ้านเราแล้วแต่ทำไมคนทำงานเขาถึงได้เงินเดือนน้อยจังครับพี่ซาน
มันเป็นตามเรทค่าแรงนะค่าแรงขั้นต่ำของบ้านเราอะ
แล้วทำไมเราถึงจ่ายเงินเดือนพนักงานคนละ50,000ไม่ได้
ถ้าจ่าย50,000นะรับรองว่าเจ๊งเลย
เจ๊งเลยอะ
เจ๊ง
30,000ก็ได้อะ
เจ๊งไง
งั้นเราจะจ่ายพนักงานหน้าร้านเงินเดือน30,000ได้ยังไง
สมมตินะเราขายกาแฟแก้วละ300-400 บาทวันหนึ่งเราขายได้สัก1,000 แก้วเราคิดว่าเราจ่ายพนักงานคนหนึ่งอะ 50,000 ได้นะเพราะฉะนั้นแล้วมันต้องอยู่ว่าค่าแรงในตลาดอะมันเท่าไหร่
ผมจะบอกเลยว่าถ้าเราอยากจะจ่ายเงินเดือนพนักงานมากขึ้นอ่ะ GDP บ้านเรามันต้องสูงเลย
ประเทศไทยคนจ่ายชานมได้แค่เนี่ย60-70อะมากกว่านี้เขาก็ไม่ซื้อกันอย่างเงี้ย
ผมไม่รู้ว่าคลิปเราจะลงเมื่อไหร่แต่มันใกล้เลือกตั้งแล้วใช่ป่ะถ้าเลือกก็นอกจากคนดีแล้วเนี่ยเราต้องดูด้วยว่านโยบายทำให้ประเทศเรามีรายได้มากขึ้นได้ไหมจะมาแบบว่าจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำแล้วยังไงเราหารายได้ให้ประเทศยังไง
สุดท้ายขึ้นค่าแรงอ่ะคนซวยคือผู้ประกอบการนะเขาทำสิ่งที่เขาทำได้คืออะไรรู้ป่ะ
นะ ปลดพนักงานออก
หนึ่งปลดออกไม่สองก็คือขึ้นราคาสินค้าสุดท้ายในตลาดคุณได้เงินเดือนสูงขึ้นใช่ไหมแต่ละคนอะรัฐบาลประกาศขึ้นค่าแรงใช่ป่ะแต่สุดท้ายคุณก็ต้องจ่ายเงินออกจากกระเป๋าเพื่อซื้อสินค้าราคาแพงขึ้นเพราะผู้ประกอบการเขาอยู่ไม่ได้ไงสิ่งที่คุณทำถ้ามันไม่ครบวงจรอะมันก็กลายเป็นปัญหาอยู่ดี